ตัวอย่าง อือหือ ชาร์จแบตดีกว่าโว้ยอื้อหือฝุ่นเยอะจริงๆเลย โอ้โห ชาร์จไปเล่นไปก็ดีเนาะ เยี่ยม ปลิง อันตรายที่หนึ่ง เฮ้ยเลสวันนี้มาเล่นเกมกันดีไหมเออข้าอยากเล่น พวกเองมาบอลได้ไหมเดี๋ยวข้ากิน ซูชิก่อนค่ะ พระเอกมาเล่นเรื่องเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อสู้ไฟฟ้าสิโอ้ย เฮ้ยเลสอะไรเหรอแบตเราเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะเล่นได้จบได้ <laughs> แต่เราจะไม่ให้แบตมันหมด เออเองก็ไปชาร์จสิ ชาร์จไปเล่นไปก็ดี ถูกต้องแล้วครับ เฮ้ยอยู่นะหยุดนะ อะไร ข้าหมายถึงเกม อยู่นะอยู่นะอยู่นะเดี๋ยวไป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  มาแล้วลูกกินอะไรไหมว้ายตายแล้ว อ่ะ แม่ จะดึงปลั๊กหนูทำไมหนูเล่นเกมอยู่มันอันตรายไหม ฮะ นี่เลสทำไมไม่ดูเจสมี่เลยอะ ก็พี่เขาบอกว่าดูไปเล่นไป ดูไปชาร์จไปก็แมนแมนดี X-Tech is I Kayowaki โอ้โหไปเรียนต่างประเทศมาโลกใช่ครับไม่ มาเลยพอเลยไปชาร์จข้างบนไม่ต้องชาร์จข้างล่างแหละเดี๋ยวไม่เห็นนะอุ้ย สมน้ำหน้าพี่พวกนี้ เฮ้ยโดนว่าเฉยเลยอุ้ย โอ้ยปากได้ไหมจะลองกางเกงเว้ย ว้ายถูกใจโดน โดนกัมมี่ล้อเลย <laughs> อันตรายที่สอง เฮ้ยวันนี้ เรามานั่งดูทีวีดีกว่าข้าก็ว่าแบบนั้นแหละ แหละใช่ หืม ข้านะจะไปเตรียมป๊อปคอร์นอาหารให้ เพื่อนอยากมานะจ้าไม่ต้องห่วง มามามา อ้าวโห เฮ้ยทำไมมันมองไม่เห็นนะ เองก็ชะเง้อมองสิอ๋อ อ๋อข้าเห็นแล้ว โอ้โหตลกสามชาตินี่ตลกมากเลยต้องให้ตบมือหนึ่งล้านครั้งไอ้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  โอ้ย ระวังได้ไหมอ๋อได้เลย เอาทีวี น้ำยองดิยองน้ำยองเองจะดูน้ำยองห้องนาก้าหรือว่าเองจะดูชิงร้อยชิงล้านอ่ะ เองฉันค่าดู เออเออชิงร้อยชิงล้านอ๋อ เฮ้ย อ้าว ปิดทีวีทำไมอ่ะคุณครูนกเล็กพอเลย ฮึ ทำผิดอะไร อะไรก็ผมเนี่ยดูทีวีแล้วมองไม่เห็นไงผมปวดตาผมก็เลยชะโงกมองใช่ค่ะ หรือจะชะโงกมองเหมือนกันจะได้ยินเสียงค่ะเพราะเสียงมันเบามากเลยค่ะ พอเลยพอเลยสองพี่น้องพอเลยไม่ต้องดูทีวีไปเลยอืมไปดูทีไปดูโทรศัพท์ของตนเองไปเลย หนูจะดูรายการโทรทัศน์ไปดูใน YouTube ทูบก็ได้อืม จำไว้นะคะหนูน้องๆเวลาเล่น เกมหรือว่าอะไรเนี่ยห้าม มองใกล้ตรงนี้ไม่งั้นจะปวดนานนะคะจำไว้นะคะหนูน้องๆโอ้ยไม่จำก็บ้าแล้ว อะไรวะ อันตรายที่สี่ เย้ yes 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 วันนี้ฉันได้ของมีค่าใช่ไหมน้องเจสมี่ มี่ใครเจสมี่ค่ะส่งพลังจริงเองอ๋อ
สติเมื่อเช้านี้เอง อย่างแรกที่เขาพูดก็คือ
มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสวมแหวนกันดีกว่าแหวนของเล่น ข้าว่านะข้าเนี่ยอยากจะแต่งงานกับเธออะไม่เอา มันอ้วกเองอ๋อ เอ้ย ปะโถแหวนตกน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวข้าไปเก็บให้ ไม่นักประดาน้ำจิ๋วต้องฉายาทรงพลัง เฮ้ยอยู่นะเอ้ย อะไรจะมาโกรธใส่ทำไม คุณครูนกเล็กทำแบบนี้ได้ไง
ที่ขอ
มันไม่ถูก ก้มชะเง้อเก็บไปเนี่ยระวังตกน้ำจมน้ำตายเป็นตะคริวเลยนะ มันไม่เป็นตะคริวหรอกครับเพราะว่า กระต่ายโชว์สิ นี่ค่ะห่วงน้ำ เฮ้ยอะไรนักหน้าเนี่ยเด็กๆพวกนี้เนี่ยชอบเถียงเนี่ยเป็นโรคอะไรกันนักหนาเนี่ยอุ้ย มามามาเดี๋ยวคุณคุณนกเล็กก้มเก็บเอง นี่เอาไปค่ะค่ะ จำไว้นะค่ะ งั้นถึงใจขอแหวนหน่อยอ้าวอ้าวเฮ้ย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 ไอเต็มนี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ปลิง สนุกไหมครับทุกคนครับหนังสั้นหรรษาตอนตอนสิ่งที่ไม่ควรทำภายในบ้าน ep ที่เจ็ดก่อนจะจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะก็คือตอนที่ทรงพลังเจ๋งเนี่ยทำแหวนตกน้ำเนี่ยแหวนเสียไร บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายโอ้ยไปเลยไปจัดการอ้ายอีดอล่าเอ้ย